สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ Thaimon 2025 นะครับผมก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ไทยของเกม Pokemon กันอีกแล้วนะครับผมก็คล้ายกับเกมในคลิปที่แล้วเลยนะครับผมแต่ว่าคนละเซิร์ฟกันนะครับก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองมาเล่นดูเลยซึ่งเกมนี้เนี่ยผมไปเจอใน Facebook มาซึ่งผมเนี่ยก็ยังไม่ได้ลองไม่ได้เล่นอะไรเลยนะครับผมก็ อาจจะรีวิวตะกุกตะกักหน่อยนะครับผมเดี๋ยวเราลองเข้าไปเล่นดูพร้อมกันเลยนะครับผมก็อันนี้เนี่ยผมไม่ได้เล่นมาก่อนล่วงหน้านะครับโอเค เราเข้าไปเล่นเลยผมก็เลือกเซิร์ฟเวอร์12นะเซิร์ฟเวอร์ล่าสุดเลยอ่ะเดี๋ยวอันนี้เรา skip ไปก่อนนะครับ โอเคดูซิว่าจะมีอะไรแตกต่างบ้างนะครับผมมีแบบ signature ของเกมนี้หรือเปล่านะครับว่าแจกเยอะแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ อ๋อเรากดข้ามไม่ได้เหรอเนี่ย ขอกดข้ามเลยได้ปะโอเค เดี๋ยวเราจะใช้ชื่อตามช่องของเราเลยนะครับผม NotReal XI นะครับ เดี๋ยวตั้งมันเท่ๆหน่อยกัน โอเค ประมาณนี้นะครับผมเราจะเลือกเป็นซาโตชิเลยนะครับ Pokemon ที่เราเลือกก็แบบเดิมนะครับผม เมกาชาริซาซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ไม่ได้ เลือกมีผลอะไรอยู่แล้วโอ้ หน้าเกมเนี่ยดูเปลี่ยนไปนะครับผมทุกคน ดูจากในเกมแล้วมีอะไรให้เลือกเยอะเลยนะครับ โอ้โหมีอะไรเยอะมาก ก็เข้ามาปุ๊บได้ 1,000 เพชรเหมือนเดิมนะครับโอ้แต่ว่าเกมเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับโอ้ได้10,000 เพชรเลยนะครับ login 3วันโอ้ได้วันละ10,000 เพชรโอ้โหได้เพชรเยอะมากทุกคนโอ้โหแจกเพชรเป็นแสนนะครับ ดูดิอันนี้วันที่1ใช่ไหมแจกหมื่นแจกหมื่นแจกหมื่นไปเรื่อยจนถึงวันที่7แจก20,000โอ้โห คือมันแจกเยอะมากทุกคน อะไรกันครับนี่เซิร์ฟนี้ แล้วดูซิว่าได้อะไรบ้างจากจดหมายนะครับ โอ้ ก็คือไม่ได้แจก Pokemon เลยโดยตรงนะแต่ว่าเราแจกเศษค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ได้อีก10,000เพชรด้วยตอนนี้ก็คือได้มา20,000เพชรแล้วนะครับผมตอนนี้เรายังไม่ได้กดอย่างอื่นเลยนะครับผมมือสั่นไปหมดนะคือมันแจกเยอะมาก เดี๋ยวดูก่อนนี่เรื่องฝึกสอนไม่เอาเอานี้นำโชคก่อนแล้วกันเรากดไปเลยครับ อ่ะ เรากดจะเยอะไปเลยนะครับทุกคน อันนี้เพราะยังไงเราก็ได้เพชรฟรีอยู่แล้วนะครับแพ็กว่า ได้ประมาณ5ครั้งนะครับ โอเค โอเคประมาณนี้นะครับโอเค ก็ตอนนี้เราได้เพชรมา20,000เพชรเลยนะครับโอ้โหสุดยอดนะครับ แต่ผมชอบนะแบบมันเปลี่ยนดีนะครับโอ้สุดยอดเลยโคตรเท่ ก็ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนของคล้ายของ global เลยนะอันนี้ผมชอบนะตรงนี้ สุ่มโอ้คิดถึง feel นี้มากๆเลยนะก็แจกบัตร100เหมือนเดิมเดี๋ยวเราสุ่ม กันเลยดีกว่านะครับผมในเซิร์ฟนี้นะครับก็ดูซิว่าจะโชคดีแค่ไหนนะครับมีตัวให้เลือกไม่มี S บวกเลยนะครับอันนี้ เราจะต้อง สุ่มนะครับไม่มี S บวกนะอันนี้ โอเค เราสุ่มไปก่อนนะครับ เกตัว S มา เราข้ามเลยได้ป่ะ ได้นูเมลกอนมานะครับ เราสุ่มไปเลยนะให้มีตัวเล่นนะครับตอนนี้ อ๋อโอเคตัวนี้ดีอยู่นะครับ ก็เจ้ามา เอนเต้นะครับผมเอนเต้เป็น S ธรรมดานะครับแต่ในเกม อันนี้ผมเล่นเป็น S บวกนะครับโอเค โอ้นี่เทพมานะครับผมเรจิร็อกนะครับ โอเคนะครับผมถือว่า ใช้ได้ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราจัดทีม Pokemon ของเรากันดีกว่านะครับโอเค ลองจัดแบบ auto ดูซิเป็นแบบที่ผมคิดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผมวันนี้คือทีมของผมนะครับก็ตอนนี้เนี่ยยัง เร็วก็ยังไม่เยอะนะทำอะไรยังไม่ได้นะครับผมก็แพ็คเติม ดูแพ็คเติมครั้งแรกกันดีกว่านะครับมีอะไรบ้างรางวัลมือใหม่อันนี้ไม่ใช่นะครับ อ๋อไม่มีแพ็คเติมครั้งแรกหรอครับเกโคกะอะไรเงี้ย โอเค quest นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวค่อยรับดีกว่ามันรับเยอะนะครับเดี๋ยวเราลองไปเล่นด่านดูดีกว่านะครับทุกคน ไป ลุยกันเลยเราทีมตามนี้เลยนะครับ ลุย ก็เกมนี้นี่แจกเพชรเยอะจริงๆนะครับทุกคนเซิร์ฟนี้สุดยอด auto ไปเลยนะครับผมไม่สน ไม่ต้องสอนนะครับผมเล่นเป็นแล้ว ตัวน้ำแข็งนี่ดีนะครับผม บอกเลยตึงมากครับ เอนเต้โอ้โหท่าก็เท่เลยนะครับ เอนเต้ตอนที่ผมเล่นเซิร์ฟเวอร์ global ครั้งแรกเนี่ยเป็นตัว Pokemon ระดับ S ตัวแรกที่ผมเล่นได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดนะครับผมสำหรับ เกมนี้นะแจกเพชรเยอะพอสมควรนะแล้วอันนี้แลกอะไรได้บ้างร้านค้าปะ ไหนขอดูหน่อยมีอะไรบ้างนะครับโอเคประมาณนี้พัฒนา กระเป๋าอันนี้เหมือนจะแจก S หนึ่งตัวปะ คงไม่ใช่นะแจกเศษนะครับ อันนี้แลกได้หนึ่งตัวนะครับ หมูร้อนนำโชค โอเคกิจกรรมจำกัดเวลาดูสิแจกเยอะมากจริงๆนะครับ โอ้ Master Ball ทำอะไรได้ โอ้พี่ สามารถอัพเลเวลดาวตั้งแต่19ขึ้นไปได้โอ้สุดยอดไปเลยนะครับแลกได้ด้วย ของดียังเก็บไปเถอะ <laughs> ไม่ใช่นะครับ แต่นี่คอยนำโชคคืออะไรลองกดสิเหมือนเป็น อันนี้ปะเหมือนอารมณ์เหมือนกับเนี้ยที่ได้เพชรอะคน ใช่ใช่ นี่เปิดฟรีนะครับ โอเค เราขอดูก่อนนะครับว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ นอกจาก ที่ไม่ต้องกดเข้าไปเล่นนะครับ ตอนนี้มีตู้อยู่ประมาณนี้นะครับ ซึ่ง Pokemon ที่เราต้องการก็ ไม่ค่อยมีนะอยู่ในตู้นี้นะครับ เราอยากได้ Pokemon ระดับ S บวกนะก็ รู้สึกว่าจะต้องเล่นไปสักพักนะแต่สำหรับผมว่าเกมนี้เนี่ยแจกค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆก่อนดีกว่านะครับทุกคน โอเคไปยาวๆ เคลียร์ด่านไปนะครับทุกคน ก็เรายังพอไหวเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเรามี Pokemon ระดับ S ให้เราเล่นตั้งแต่เริ่มต้นครับ ของดี เลเวล3แล้วนะครับไปเรื่อยๆนะครับ ให้บทไปไกลๆเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอตัดคลิปไปให้เล่นได้เยอะๆก่อนละกันนะทุกคน ตอนนี้ก็มาอยู่ในด่านบอสด่านแรกแล้วนะครับผมไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมผมถึงปิดเสียงนะครับเพราะว่ามันมีเพลงที่มันติดลิขสิทธิ์นะครับอันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะครับที่ผมต้องปิดเสียงไว้นะครับ เกคุกะเท่เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับผมจบไปอย่างรวดเร็ว และตอนนี้ผมก็เลเวล6แล้วนะครับผมลองกลับหน้าหลักดูซิมีอะไรให้ทำเพิ่มเติมหรือเปล่า ก็สุ่มการ์ดมีตู้ใหม่มาแล้วนะครับผม นี่ก็คือตู้เลือกแพ็คนะครับ เรามาดูซิว่ามีอะไรให้เราบ้างนะครับนี่ ก็เราสามารถเลือกธาตุได้นะครับผมว่าเราจะเอาธาตุอะไรนะครับมังกร ประมาณนี้นะครับ โอเค สิ่งที่ผมอยากจะได้ก็คือระดับ S บวกนั่นแหละนะครับก็ตอนนี้เรามีอยู่ประมาณ 20,000 เพชรเดี๋ยวผมจะสุ่ม S บวกเลยนะครับผมของ Thaimon นะครับ สำหรับ Thaimon ดูซิว่าใน Pokédex เนี่ยมีอะไรเก่งๆบ้างนะครับซึ่งก็แน่นอนว่าที่สุดก็ระดับ Mewtwo X Mewtwo Y นะครับมีพวก Primal ด้วยนะครับผม Primal Groudon Primal Kyogre นะครับผมแล้วก็ Mega Rayquaza นะครับอันนี้คือ สิ่งที่ผมอยากได้นะแล้ว Shiny ก็สวยด้วยนะครับสำหรับบันกิลาสนะครับ ลูเกียก็อยากได้นะแต่มันยังไม่มีตู้มานะครับก็ ตู้ในตอนนี้มีแค่ตัว2ตัวนี้ที่ผมเนี่ยยังไม่อยากได้เท่าไหร่นะครับแต่ว่า ในเมื่อเรามาเล่นแล้วเนี่ยเราก็ต้องสุ่มให้ทุกคนดูถูกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราเปิดด้วยนี้ก่อนละกันนะครับ สัก3รอบเป็นสิริมงคลนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่ม Pokemon ในตำนานสำหรับเซิร์ฟ Thaimon 2025 กันเลยดีกว่านะครับทุกคนไป สำหรับรอบแรกนะครับลุย ดูซิมีอะไรบ้างนะครับเราจะโชคดีหรือเปล่า เฮ้ยตัวอะไรออกมา เรียบร้อยนะครับผมเรจิสตริลนะครับผม ก็ถือว่าไม่แย่เท่าไหร่แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ S บวกนะครับ ก็ที่จริงเนี่ยเรายังมีเพชรอีกเยอะนะครับที่เราสามารถเก็บได้นะก็ แบบถ้า7วันเก็บจนได้7วันใช่ไหมเพชรเราก็จะมีเป็นแสนเลยนะครับเราก็มาสุ่มได้นะรอตู้ที่เราชอบนะครับผมแต่อันนี้เนี่ยผมแค่มาสุ่มให้ทุกคนดูนะเพราะว่า ID นี้ไม่ใช่ ID หลักของผมนะครับเดี๋ยวผมไปปั้นอีกทีหนึ่งนะทุกคน ไป เรากดอีกรอบหนึ่งนะทุกคน ว่าวันนี้จะมีวันโชคดีของเราหรือเปล่าเฮ้ยโอ้โหนี่เป็นตัวดาบนะครับเป็น S ธรรมดานะครับ แต่ว่าก็ยังดีอยู่นะครับตัวที่เก่งพอสมควรนะครับโอเคได้อีกรอบหนึ่งนะครับโดยประมาณนะครับไป ลุยนะครับ ไปเลยถ้าได้ S บวกก็เล่นต่อนะฮะไม่ได้ก็คือไม่น่าจะได้เล่นนะครับทุกคน <laughs> เราน่าจะเก็บเพชรไปทำอย่างอื่นมากกว่านะครับ ก็ตอนนี้เหลืออีก300เพชรนะเดี๋ยวเราทำอะไรที่มันได้สัก300เพชรละกัน โอเค อันนี้เป็นกิจกรรมคืนเพชรนะเราใช้เพชรแล้วยังไม่พอเรายังได้ของกลับคืนมาด้วยนะครับ คืนกำไร 1,800 เพชรนะครับ ออกของเทศกาลนะครับผมนี่รับอีก 3,000 เพชรนะครับ มันแจกเพชรเยอะมากจริงๆเลยนะโอเคเราสุ่มได้อีกรอบหนึ่งไปกันนะครับรอบสุดท้ายนะทุกคนจำกัดเวลาอีก4วันนะก่อนจะเปลี่ยนตู้ โอ้โหเรียบร้อยเลยเรารู้เลยว่าได้ตัวอะไรนะครับตัวซ้ำกับที่ผมมีนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าซ้ำเนี่ยมันก็ดีนะเราสามารถเอา Pokemon ของเราเนี่ยไปอัพได้นะครับผมนี่ หลายคนถ้าเคยเล่นเกมแนวนี้ก็พอจะรู้แล้วนะครับ โอเค ก็บอกเลยว่าค่อนข้างเกลือนะครับ <laughs> นี่นะครับเราเอา Pokemon มาอัพตรงนี้ได้นะครับเพิ่มดาวของมันนะครับแล้วมันก็จะเก่งขึ้นนั่นเอง ก็เป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับผมแจกเยอะพอสมควรเลยนะครับ ก็ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยละกันนะครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้านะก็ ถ้ามีโค้ดอะไรเดี๋ยวผมเอามาบอกอีกทีนะครับผมอันนี้ก็เป็นประกาศนะครับสำหรับ ปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับผมเดี๋ยวสักพักจะปิดเซิร์ฟเวอร์แล้วเหรอเนี่ยโอ้โห อีก1 นาทีนะปิดพอดีโอเคครับก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ